และมาทุกคนมาดูอัปเดตกันดีกว่านะว่าเซิร์ฟเราเนี่ยครับมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะอย่างแรกนะครับวันนี้คือ re-season เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหม จากเฮอร์คิวลิสก็ลงมาเป็นกิฟฟินสองนั่นเอง ส่วนอย่างอื่นเนี่ยครับก็ อ่ะไปดูเดี๋ยวพาไปดูทีละอย่างเลยนะก็จะมีการเปลี่ยนแปลง interface อยู่หลายอย่างเลยทุกคนอย่างแรกนะครับถ้าสังเกตได้เราจะอยู่ในห้อง locker room ที่มันไม่คุ้นตาเลยเนาะซึ่งห้องเนี้ยครับทีมงานจะให้ฟรีพร้อมกับตัวละครใหม่เลยนะตัวละครใหม่เนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อนะทุกคนเขาจะแจกให้ฟรีเลยแค่เข้ามารับอย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะ และอย่างอื่นเนี่ยครับเนี่ยก็ดูแถบข้างบนนะ ก็จะมีการปรับหลายอย่างอย่างที่บอกกันไปนั่นแหละ ทีมงานมีเอ่อเขาโพสต์อยู่นะว่า Iden สองจุดศูนย์ ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนมาแบบนี้จะ สองจุดศูนย์ หรือเปล่าส่วน skin ที่ทุกคนได้เห็นกันเนี่ยครับ skin เนี้ยคือเราต้องเอาอีก skin หนึ่งไปแลกนะ skin ในห้อง locker room skin นี้ไม่สามารถเอาไปใช้ในเกมได้นะครับณตอนนี้นะเพราะว่าผมลองไปดูในตัวละครแล้วมันไม่ขึ้น skin มันแค่ขึ้นอยู่ในหน้า locker room เท่านั้น อ่ะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะไอ้ skin ชุดคลุมสีขาวเนี่ย เนี่ยอ่ะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยครับพวกแท็บอื่นๆเนี่ยเขาก็จะไปไว้ที่อื่นอย่างที่บอกกันไป ส่วน perk ก็ยังอยู่นะทุกคน เนี่ยเราสามารถตั้งค่า perk ได้นะ หรือไม่เราก็เลือกจากตรงนี้ได้นะครับ อ่ะก็จะมีช่องให้เราดูนะครับว่าของเราที่มันมีเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะเพราะบางคนก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเบาะแสหรือว่าอะไรเพิ่มเติมที่เขาออกเอาออกมาจากแท็บตรงไอ้ที่เราบอกไปเมื่อกี้ แท็บสมุดอะแท็บสมุดบันทึกอะ อันนี้ก็เป็นร้านค้าอันนี้ก็เป็นบันทึกแมตช์ปกตินะ ประมาณเท่านี้ทุกคนส่วนอย่างอื่นเนี่ยครับมีอะไรเพิ่มเติมอยู่นะคือการปรับตัวละครใหม่นั่นเองการปรับตัวละครใหม่เนี่ยครับเหมือนเขาจะ buff ให้มันดีขึ้นด้วยนะอ่ะไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกดูตามเมาส์เลยทุกคนเห็นไหมเมาส์เนี่ยครับผมจะชี้ไปที่เลขสิบสี่ซึ่งเขาปรับระยะเวลาครับมีการ buff เข้ามาเนาะจากปกติเนี่ยครับเราใช้หุ่นในการจุกเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่สิบสองวิก็จะปรับเพิ่มขึ้นเป็นสิบสี่วิ แต่ก็จะมีการ nerf นะครับการ nerf หุ่นช่วยเนี่ยจากปกติเนี่ยครับเราต้องอยู่ภายในสามสิบเมตรก็จะโดน nerf ลงไปเหลือแค่ยี่สิบห้าเมตรและอีกอย่างหนึ่งครับที่ถูก nerf เนาะคือหุ่นในการช่วยเนี่ยครับเราไม่สามารถใช้หุ่นในการช่วยภายในระยะแปดเมตรจากบริเวณรอบเก้าอี้ได้นะเดี๋ยวผมโชว์วิดีโอให้ดูแล้วกันแต่หุ่นในการจุกเนี่ยครับเรายังสามารถใช้บริเวณรอบเก้าอี้ได้นะเพียงแค่หุ่นช่วยอ่ะภายในแปดเมตรมันจะไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเอาไว้กันช่วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งโดนตีใช่ไหมอีกตัวหนึ่งก็ช่วยได้และมาดูข้อถัดไปกันดีกว่านะทุกคนเมื่อนักข่าวเนี่ยครับอยู่ใกล้กับตุ๊กตาน้อยกว่าแปดเมตรจะมอบความเร็วในการเคลื่อนที่ครับให้นักข่าวเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ จากแต่ก่อนเนี่ยครับเขาจะให้ แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมใน beta test อ่ะแต่ตอนเนี้ยให้ สิบเปอร์เซ็นต์ และตัวตุ๊กตาเนี่ยครับก็จะวิ่งไวขึ้นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆคือ buff นั่นแหละ แต่เท่าที่ผมไปทดสอบดูเนี่ยครับในโหมด custom ตอนนี้เข้าเซิร์ฟเราแล้วนะ มันยังไม่ <laughs> มันยังไม่ปรับทุกคน มันยังขึ้นเป็นเอ่อ แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมอ่ะ เออ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเอ่อน่าจะเขาน่าจะยังลืมเปลี่ยนแหละอ่ะเดี๋ยวรอทีมงานอัปเดตทีหลังแล้วกัน แต่ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไวนะ คือลองคิดดูว่ามีจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะวิ่งไวกว่าฮันแน่ๆนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ส่วนข้อถัดไปก็เหมือนเดิมนะทุกคน ตัวละครนี้ปั่นช้า สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโดนตีหุ่นเนี่ยครับจะปั่นช้าทุก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหุ่นหนึ่งตัว ไม่สนว่าเป็นหุ่นช่วยจากเก้าอี้หรือว่าหุ่นจุก สูงสุดเนี่ยครับปั่นช้าก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับที่ปั่นช้าจากเดิมก็คือ สิบ รวมเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าตัวนี้สามารถปั่นช้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่นับแบบ perk อย่างอื่นนะ นับแค่ตัวละครตัวนี้อย่างเดียว ส่วน skill ถัดมาเนี่ยครับคือการ buff ตัวละครนี้เน้นๆเลยนะ คือการเพิ่มอีก skill หนึ่งขึ้นมาครับ นั่นก็คือนั่งนาน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ อ่า อันนี้ก็คือถือว่าระดับหนึ่งนะนั่งนาน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ Coordinator นั่นแหละทุกคน ถ้าเอา perk นั่งนานมาก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกกับอันนี้ก็เป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอใช้ได้อยู่นะ โดยรวมเนี่ยครับนายเจมองว่าก็ถือว่าเป็นการ buff นะ เพราะว่ามันได้นั่งนาน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคน มันก็ช่วยอยู่นะ นั่งนาน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะว่า อ่าไหนจะเรื่องการปรับไอ้เพิ่มจาก สิบสอง วิใช่ไหมที่เราบอกว่าโอ้ยมันน้อยเกิน สิบสอง วิเนี่ย ใช้แป๊บเดียวเดินไม่ถึงไหนก็หมดแล้ว แล้วก็เพิ่มให้เป็น สิบสี่ วิก็ถือว่าโอเค เพิ่มมา สอง วิ ส่วนอย่างอื่นก็วิ่งไวขึ้นไอเนี้ยผมว่าดีนะ วิ่งไวขึ้นทุกคนคิดดู สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้น้อยๆนะทุกคน วิ่งไว สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน มันไม่ได้น้อยเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลองจินตนาการว่าถ้าเรามี perk sprint อย่างเงี้ย แล้วเรา sprint อยู่แล้วเราใช้ตุ๊กตาต่อแล้วเอารอยเท้าหายไวมา คือมันหลงเลยนะฮันหลงเลยนะ พูดเรื่องจริง คือแบบอาจจะตามลำบากอะพูดตรงๆ ผมว่าตัวเนี้ยมันเอามาแทนคล้ายๆกับว่าน้ำหอมเลยนะ เพราะว่า คือน้ำหอมอ่ะมันไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เอาไปบล็อกเพื่อนได้อย่างเงี้ย มันไม่สามารถทำได้แหมมันไม่สามารถทำได้ แต่ตัวเนี้ยมันจะเล่นคล้ายๆกับน้ำหอมเลยทุกคน คือการแบบกดน้ำหอมเสี้ยววิอ่ะเนี่ยเห็นไหมกดแล้วก็วิ่งไว เนี่ยแล้วก็สามารถมีของเอาไปช่วยเพื่อนได้ เอาหุ่นตัวแฟนทอมไปช่วยเพื่อนได้ แต่ข้อเสียอย่างเดียวนั่นแหละทุกคนก็คือปั่นช้า สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ที่เป็นจุดอ่อนเนาะแต่มันก็ แลกกับหุ่นที่มันไปซับเพื่อนอ่ะมันซับง่ายกว่าน้ำหอมนะผมว่าเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเลือก position อะไรให้มันแบบเวอร์วังอ่ะถ้าจะใช้ง่ายๆก็ใช้ใส่ไม้อ่ะหรือถ้าจะใช้แบบดุดุโหดๆหน่อยก็แบบใช้บล็อกเพื่อนจากการตีของฮันนั่นแหละใช้บล็อกเพื่อนจากหลังอ่ะดูมือฮันแล้วก็วางหุ่นกะจังหวะเอาอ่ะอันนั้นก็จะถืออันนั้นก็จะโหดนะแล้วก็นะครับอย่าลืมร้าน The Hunt Shop ด้วยนะตอนนี้ครับร้าน The Hunt Shop สามารถ add ไลน์ไปเติมไลน์เนี่ยกลับมาได้ละหลังจากที่มีผู้ไม่หวังดีในการไปสแปมเนาะอ่ะเรียบร้อยแล้วทุกคนแก้ไขได้แล้วอย่าลืมร้าน The Hunt Shop นะครับถ้าจะเติมเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนและก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ อย่าลืมผมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ